เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน วันนี้เรามาเริ่มกันที่รายงานเกี่ยวกับลุคชอแบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมนะครับที่ล่าสุดเจ้าตัวนะก็มีลุ้นกลับมาลงสนามช่วยทีมได้แล้วในเกมลีกวันเสาร์นี้กับเซาท์แฮมป์ตันอย่างไรก็ตามนะครับประเด็นที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการคัมแบ็กกลับมาของเจ้าตัวแต่อย่างใดแต่เป็นเรื่องการที่ตัวเขานั้นอาจจะโดนโละออกจากสโมสรด้วยกับรายงานนี้ครับมาจากทางดีนโจนส์นักข่าวอาวุโสด้านตลาดนักเตะชื่อดังของทาง Give Me Sport สื่อของอังกฤษได้ออกมารายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มองลุคชอเป็นอนาคตของทีมอีกแล้วครับและตอนนี้สโมสรก็ได้เริ่มมองหาตัวแทนของเจ้าตัวเข้ามาสู่ทีมแล้วเช่นกันซึ่งตรงนี้ครับดูแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าในช่วงตลอด สามถึงสี่ วันมานี้จะเห็นว่ามีข่าวลือออกมามากมายเกี่ยวกับความสนใจในตัวแบ็กซ้ายตัวใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเรื่อยๆเลยนะครับด้วยที่พอจะนับได้นั้นก็มีทั้งฮวนดาบิดกาบาวของยูเวนตุส มิลอสเคอร์เคสของบอร์นมัธแอนโทนีโรบินสันของฟูลแลมแบลลี่ล็อกโกของแบสและก็ทางแพทริกโดกูของเลเช่ซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้ครับก็คงจะมีข่าวลือกับแบ็กซ้ายรายอื่นๆออกมาอย่างต่อเนื่องแน่นอนส่วนกับเรื่องของเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มองลุคชอเป็นแผนระยะยาวของทีมแล้วนั้นทางดีนโจนส์นะครับก็เผยว่าหนึ่งคือเรื่องของอายุที่เข้าหลัก สามสิบ ปีส่วนสองนั้นคือเรื่องของอาการบาดเจ็บที่อยู่ไม่เคยเล่นครบปีให้กับสโมสรเลยตั้งแต่เซ็นเข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วง สิบ ปีก่อนโดยที่หลังจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เตรียมดันแฮร์รี่อามาสแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีขึ้นมาแย่งชิงตำแหน่งซึ่งก็อาจจะเป็นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ตามแผนกำหนดการที่สโมสรได้วางเอาไว้ครับ เราไปต่อกันที่อีกรายงานของทางดีนโจนส์นะครับกับเรื่องของรัสมุสฮอยลุนกันบ้างโดยหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้รับบาดเจ็บในเกมปรีซีซั่นกับอาร์เซนอลจนต้องพักรักษาตัวนานถึง หก สัปดาห์นะครับและตอนนี้นะกำหนดการคืนสนามของเจ้าตัวนั้นก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วก็คือในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าโดยที่ตอนนี้เจ้าตัวก็กลับมาวิ่งบนพื้นหญ้าได้แล้วนะครับและก็อยู่ในขั้นตอนการเรียกความฟิตเพื่อกลับคืนสนามช่วยทีมให้ได้เร็วที่สุดอย่างไรก็ตามครับจากรายงานล่าสุดนั้นก็เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่อยากจะเร่งรัสมุสฮอยลุนให้กลับคืนสนามช่วยทีมเหมือนตอนที่เจ็บในซีซั่นก่อนเท่าไหร่ครับซึ่งนั่นก็เพื่อให้แน่ใจว่านักเตะจะได้รับการพักฟื้นอย่างสมบูรณ์และจะไม่เกิดอาการเจ็บซ้ำอีกรอบดังนั้นการพักฟื้นรอบนี้ของดาวยิงชาวเดนมาร์กอาจจะกินเวลานานเกินกว่า หก สัปดาห์ตามกำหนดการเดิมครับโดยที่หลังจากนี้ครับทางรัสมุสฮอยลุนก็จะได้รับการประเมินอีกครั้งในสัปดาห์นี้ก่อนการเดินทางไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในเกมวันเสาร์แต่ถึงอย่างนั้นครับเขาก็จะไม่ถูกกดดันให้กลับมาลงสนามเร็วเกินไปด้วยสโมสรเนี่ยมีแผนจะค่อยๆให้เขากลับมามีส่วนร่วมกับทีมแบบค่อยเป็นค่อยไปครับไม่เร่งรีบแบบในปีก่อนแล้ว เรามาต่อกันที่ข่าวลือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับการตามส่องฟอร์มของทางควนลูซานเชสแบ็คขวาดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของสโมสรเซบียาทีมจากสเปนโดยหลังจากที่ เอ บี ซี เดเซบียาสื่อท้องถิ่นของเซบียาเองนั้นเคยรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อกับทีมดังจากสเปนเพื่อสอบถามข้อมูลและเงื่อนไขของการย้ายทีมของดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ไปแล้วล่าสุดนะครับอีกสื่อของสเปนอย่างเดริโออาสก็ได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งแมวมองเข้าไปติดตามดูฟอร์มการเล่นของควนลูซานเชสในเกมที่ทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับสกอตแลนด์ซึ่งในเกมนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยก็ถูกขยับขึ้นมาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกไม่ใช่แบ็คขวาและตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นนี้มาครับทางฟรานซิสโก ปิเมนตากุนซือของเซบีย่าเนี่ยก็ใช้งานควนลูซานเชสในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางมาโดยตลอดด้วยแถมเจ้าตัวเนี่ยก็ยังทำได้ดีด้วยเช่นกันนะครับพร้อมกับทำไปหนึ่งประตูให้กับเซบีย่าในช่วงสามเกมแรกของศึกลาลีกาสเปนนอกจากนี้ครับกับเรื่องของค่าตัวตามการประเมินของเว็บไซต์ Transfer Market ควนลูซานเชสก็จะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านยูโรด้วยกันครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของจอร์จสมิธนักข่าวของ Manchester Evening News นะครับที่เจ้าตัวได้ออกมาเขียนคอลัมน์ผ่านสื่อท้องถิ่นเจ้าดังกล่าวว่าอยากจะเห็นเอริค เทนฮากเปลี่ยนแปลง สิบเอ็ด ตัวจริงนัดเปิดบ้านรับกันมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันโดยที่สองตำแหน่งหลักที่เขาอยากจะให้เอริค เทนฮากจัดการเปลี่ยนเลยก็คือตัวริมเส้นซ้ายขวาที่เขาเชื่อว่านอกจากเขาแล้วแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนใหญ่ก็ต้องการจะเห็นอามัด ดิยอโลและก็อเลฮันโดร กานาโชออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ครับและก็ดรอปมาคัสแรดฟอร์ดเป็นตัวสำรองบ้างหลังใช้งานดาวยิงหมายเลขสิบมาอย่างต่อเนื่องแต่ทว่าผลลัพธ์ของทีมก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นโดยจอร์จสมิธก็ได้แสดงความเห็นของเจ้าตัวผ่านทางคอลัมน์หนึ่งกล่าวว่าผมเชื่อว่ามานูเอล อูการ์เต้จะไม่ใช่นักเตะเพียงแค่คนเดียวที่แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังจะได้เห็นลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันวันเสาร์นี้ผมเชื่อว่ายังมีนักเตะอีกคนหนึ่งที่แฟนบอลอยากจะเห็นเขาลงสนามในทีมชุดแรกทันทีนั่นก็คืออามัด ดิยาโลหลังจากที่เขาถูกดรอปเป็นตัวสำรองในเกมกับลิเวอร์พูลก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งนั่นมันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะถึงแม้อามัดจะลงสนามมาตอนที่แมนยูไนเต็ดตามหลังถึงสามต่อศูนย์แต่ทว่าเขานั้นก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะทำผลงานของทีมให้ดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังผมเชื่อว่าแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวนมากต้องการจะให้อามัด ดิยาโลและก็อเลฮันโดร กานาโชเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นทั้งสองข้างตั้งแต่เริ่มเกม กานาโชมีหนึ่งประตูและก็อีกหนึ่งแอสซิสต์ในซีซั่นนี้ขณะที่อามัดก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงปรีซีซั่นก็เป็นคนยิงประตูให้กับเราได้ในเกมกับไบรตันด้วยและอย่าลืมนะว่าเขาเพิ่งจะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของสโมสรมาหมาดๆผมว่าเหตุผลแค่นี้ก็น่าจะทำให้ทั้งสองคนได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคู่กันบ้างแล้วและแน่นอนว่าการดรอปมาคัสแรดฟอร์ดเป็นแค่ตัวสำรองอาจจะทำให้เขานั้นไม่พอใจแต่เพื่อผลลัพธ์ของทีมที่อาจจะดีกว่าบางทีเอริค เทนฮากก็ต้องคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆที่ต่างจากเดิมบ้าง เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นสุดดุเดือดอีกครั้งของพิธีกรชื่อดังอย่างเพียร์ส มอร์แกนที่ได้ออกมาจวกเละเอริค เทนฮากกับการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นได้ไม่ดีนักกับสามนัดแรกซีซั่นใหม่ สองพันยี่สิบ สี่ถึงยี่สิบห้า หลังจากที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เคยออกมาสับเอริค เทนฮากไปครั้งหนึ่งแล้วตอนที่ตัดสินใจปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกไปเมื่อสองปีก่อนว่าเป็นเจ้าตัวตลกแต่กับรอบนี้ครับใช้คำที่แรงกว่าเดิมก็คือด่าว่าไอ้โง่หลังเจ้าตัวเนี่ยทนไม่ได้ที่ต้องฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมของกุนซือชาวดัชรายนี้และนอกจากนั้นครับเขาก็บอกว่าเอริค เทนฮากไม่มีความสามารถมากพอในการจัดการเหล่าซูเปอร์สตาร์ภายในทีมแต่กลับทำได้แค่อดีตนักเตะของ อาแจ็กซ์ รวมถึงนักเตะที่ตัวเองดึงเข้ามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นด้วยเพียร์ส มอร์แกนนะครับก็ได้กล่าวระหว่างออกรายการของทาง Talk Sport สื่ออังกฤษว่าเอริค เทนฮากเป็นคนโง่โดยสมบูรณ์เลยล่ะผมขอโทษนะแต่เขาโง่จริงๆตั้งแต่เขามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมคิดว่าเขาเอาแต่พูดจาไร้สาระอยู่นั่นแหละไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาก็เพิ่งจะพูดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าอะไรทำนองนั้นอยู่เอริค เทนฮากเป็นทุกอย่างตามที่คริสเตียโนโรนัลโดบอกกับผมในบทสัมภาษณ์เป๊ะซึ่งก็นำไปสู่การที่เขาต้องออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัญหาใหญ่ที่สุดของเอริค เทนฮากก็คือเขาเป็นเหมือนครูโรงเรียนจอมบงการที่ไม่รู้ว่าจะจัดการกับเด็กที่มีพรสวรรค์สูงๆได้อย่างไรกันบ้างคุณลองดูนักเตะที่เขาไม่สามารถจัดการได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูสิไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเจดอนซานโชหรือว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดพวกเขาเหล่านี้ล้วนเป็นนักเตะระดับท็อปทั้งนั้นเขาสามารถจัดการกับนักเตะระดับที่รองลงมาได้เขาสามารถจัดการกับเหล่านักเตะที่เขาดึงมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งไม่เคยเล่นบนเวทีใหญ่ระดับโลกแต่เขาไม่สามารถจัดการกับนักเตะระดับท็อปได้ผมไม่เชื่อตัวเองเลยนะว่ากำลังพูดอะไรแบบนี้เพราะมันยังกับปาฏิหาริย์แต่พวกเขาเนี่ยกลับแย่ลงกว่าซีซั่นที่ผ่านมาเสียอีกดังนั้นคริสเตียโนโรนัลโดถ้าเขายังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาจะดีกว่ากองหน้าคนไหนๆที่พวกเขามีอยู่ในทีมตอนนี้อย่างแน่นอนขณะที่เขากำลังพิสูจน์ตัวเองให้กับโปรตุเกสคริสเตียโนคือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาเป็นหนึ่งในคนฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมานั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นผู้ทำประตูสูงสุดและนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงจะยิงครบ หนึ่งพัน ประตูไม่ได้และนี่ก็เป็นข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในช่วงเช้าประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ